สวัสดีครับ คลิปนี้ผมพาทุกคนมาดู L สี่ เจ็ดศูนย์แปด มาด้วยผันหกใบยี่สิบหกนิ้วทุกคน L สี่ เจ็ด ยัดสปริงกาวนาครับ ติดเทอร์โบ แม่ไปแบบนิ่มๆเลยทุกคน นี่ ใบยี่สิบหกนิ้วแล้วไง ไปไหวนะครับ ไม่ได้มาคันเดียวนะครับ วันนี้เรามาคู่กับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ของ พี สุที มาด้วยผานเจ็ดใบยี่สิบหกนิ้ว เป็นผานตราช้าง เราจะได้ดูรอยไถด้วยระหว่างผานตราช้าง เป็นผานของ L สี่ เจ็ด แต่ผมดัดแปลงใส่ใบยี่สิบหกนิ้วกับผานเจ็ดตราช้างใบยี่สิบหกรอยไถมันจะเหมือนกันหรือเปล่าทุกคน มาฝุ่นกระจุยกระจายเลยครับ บอกได้คำเดียวว่าโคตรร้อน ดูครับเมื่อกี้รอยไถของสี่เจ็ดนะ ไถไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูรอยไถของเก้าห้านะครับ ว่ารอยไถมันจะเสมอราบเรียบกันหรือเปล่า ผานเจ็ดใบยี่สิบหก ไปแล้วฝุ่นแล้วฝุ่นกระจุยกระจายแล้ว เดินตามหลังไม่ได้เลย โอ้โห หายใจไม่ออก นี่ครับ ผมไม่เข้าใจเวลารถที่ติดเทอร์โบทำไมเขาต้องเหยียบวางเหยียบวางอ่ะ ทำไมไม่เหยียบให้มันเสมอเหมือนรถที่ใส่ท่อลั่นอ่ะ ทำไมต้องเหยียบแล้วพอถอนคันเร่งมันต้องปู้ปู้ปู้ด้วยผมไม่เข้าใจหรือว่าเป็นความสะใจของคนขับก็ไม่รู้นะ <laughs> นี่ครับใบยี่สิบหกใหม่ๆโตๆทุกคน ใครที่จะใส่นะครับลองตุ๊กตาหน้าหลังขึ้นประมาณสักครึ่งนิ้วทุกคน ล้อหมุนล้อฟรี ล้อฟรี ไป ไป โหดจัด นี่ครับถ้าล้อหมุนนะเหยียบล็อกกันฟรีได้เลยทุกคน ที่ในแปลงแบบนี้นะเหยียบไปเลยไม่มีปัญหาครับ นี่กินดีนะทุกคนดูนี่ รอยไถเหมือนกันเลยนะครับดูรอยไถนี่มันกบร่องแรกกับร่องสองนะ เมื่อกี้เป็นของรอยไถ เอ็ม เก้าห้า นะ ผมใส่ spacer สี่นิ้วครับแล้วยังกลับฐานล้ออีกใบยี่สิบหกไหวสบายเลยทุกคนไถดีไถได้ ยอดมาก ขับรถใหญ่ ไม่ต้องใช้ฝีมือเยอะทุกคน รถมันใหญ่มันไถได้แบบง่ายๆเลยครับไม่เหมือนรถเล็กต้องใช้ฝีมือกันเยอะ นี่ แหม่รอยไถล้วนจริงๆเลยทุกคนดินทรายนะ ไป แม่แรงจริงๆ แรงครับแรง แหม่ใบยี่สิบหกนี่สาดพ้นล้อเลยอะทุกคนดินอะ อืม ยกล้อไปแล้ว แม่ทุกคนสังเกตดูคนนั่งบนเบาะนะของ เอ็ม เก้าสิบห้า กับ สี่เจ็ด นี่คนละเรื่องเลยครับ รถล้อใหญ่นี่มันเก็บหลุมดีทุกคน คนขับนี่แทบจะไม่เหนื่อยอะไรเลยนะนั่งแบบสบายๆเลยไม่เหมือนสี่เจ็ดครับ เอวมันจะหักกันทุกคนเจอขี้ไถก้อนใหญ่ๆแบบนี้เข้าไป ไปออกตัว นี่ เป็นอะไรที่ลงตัวกันมากเลยครับใบผานยี่สิบหกเนี่ย ไปไปไปรถแรงไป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  แหม เอ็ม เก้าห้า นี่โคตรแรงเลยทุกคน โอเคทุกคน คลิปนี้ก็พามาดู L สี่เจ็ดศูนย์แปด ของเรานะครับ ออกงานคู่กับ เอ็ม เก้าห้า ของพี่สุธีแหม่ดูกันเพลินๆครับ แบบมันๆนะ แล้วก็ได้ความรู้นะ ใบผาน ยี่สิบหก นะครับ สี่เจ็ด สามารถใส่ได้ทุกคน ยิ่งใส่สปริงกาวนาแล้วยิ่งบวกกับเทอร์โบเป็นอะไรที่ลงตัวมากทุกคนแรงทะลุนรกเลยครับ ต่อ spacer ต่อล้อสัก สี่ นิ้วทุกคน แล้วจะไถได้อย่างดีเลยครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ